สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็พาเพื่อนๆเข้าสวนน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะย้ายมะระ แต่เราจะไม่ย้ายลงกระถางนะคะ เราจะนำไปปลูกลงดินเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันค่ะ ค่ะมะระเริ่มโตนะคะ เผลอแป๊บเดียวยายแมวว่าจะย้ายแค่ลงกระถางนิดหน่อย ที่เหลือก็ว่าจะนำไปลงดินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเลื้อยแล้ว ต้องรีบย้ายแล้วค่ะ ก่อนที่เขาจะยาวมากกว่านี้นะคะ ค่ะ ประโยชน์ของมะระก็มากมายเลยนะคะบำรุงเลือดบำรุงสายตาลดไขมันในเส้นเลือด แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ประโยชน์มากมายเลยนะคะทำอาหารก็อร่อยนะคะ ไม่ว่าจะต้มจืดหรือผัดนะคะทำได้หมดนะคะ อร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ปลูกทิ้งๆไว้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้กินผลกินลูกเขานะคะ เดี๋ยวยายแมวก็จะขุดแล้วก็จะนำไปปลูกลงดินค่ะ เราก็จะเหลือทิ้งไว้นี้สักต้นสองต้นนะคะ เพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วเราก็ทิ้งเขาไว้ได้ เขาจะได้ไม่แย่งอาหารกับต้นอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปเองนะคะสำหรับ มะระของเรานะคะ เป็นมะระผลใหญ่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะ ปลูกแล้วก็จะได้กินนะคะเพื่อนๆ ทำไปวันละนิดละหน่อยก็เพลินๆนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องทุ่มเทมากมาย เพียงแต่ว่าทำแล้วก็ใส่ใจเขาหน่อยนะคะ แล้วเขาก็จะโตและงามให้เราได้เก็บผลผลิตกินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกที่เหลือกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ อุดมสมบูรณ์กิ้งกือกำลังคลานเข้าไปในดินเลยค่ะ ก็ยังอยู่อยากอยู่ในดินนะคะ เห็นไหมคะ เข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมะระมาปลูกบริเวณรั้วลวดหนามนะคะสะดวกนะคะ เราจะได้ไม่ต้องทำค้างหรือว่าเอาไม้ค้ำให้เขานะคะ ให้เขาเลื้อยตามลวดหนามก็ดีต่อเรานะคะ ไม่สิ้นเปลือง เขาก็จะเลื้อยแล้วก็จะออกผลให้เรากินแบบง่ายๆเลยนะคะ เก็บก็ง่ายแล้วก็งามดีนะคะ เห็นไหมคะ ประโยชน์ของลวดหนามก็ดีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกบริเวณใกล้ๆนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะปลูกแซมๆกับผักอื่นไปนะคะ ก่อนปลูกยายแมวก็จะลองด้วยปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ ก็จะเป็นมูลสัตว์แล้วก็พวกใบก้ามปูใบไม้หรือว่าอะไรเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วจะนำต้น มะระลงเลยค่ะ เราย้ายเขา ต้นโตไปหน่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆย้ายก็ให้เล็กกว่านี้นะคะ เขาก็จะติดง่ายนะคะ ต้นนี้ก็โตหน่อยแล้ว เวลาช่วงย้ายนะคะอีกอย่างนะคะ ให้ย้ายช่วงเย็นดีที่สุดนะคะ เวลาเราจะย้ายต้นไม้พืชมาปลูกนะคะ ให้ย้ายช่วงเย็นนะจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันแดดร้อน ก็จะมีผลเสียต่อเขาอีกนะคะ ก็จะอาจจะให้เขาเฉาหรือว่าอาจจะถึงตายได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำฟางมาคลุมนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกก่อนค่ะ สงสัยต้นนี้ยอดจะขาดไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าไปหักตอนไหนค่ะ อีกหน่อยนะคะ เครือเขาก็จะใหญ่ใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆไม่เล็กเลยนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะเท่านิ้วโป้งหรือเผลอๆใหญ่กว่านิ้วโป้งนะคะ เครือมะระค่ะ เคยปลูกแล้วเขาโตมากนะคะ จะไม่เล็กอยู่อย่างนี้นะคะ ค่ะ หลังจากเราปลูกแล้วเราก็จะนำฟางมาคลุมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีฟางก็เป็นหญ้าแห้งก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราปลูกตอนแดดร้อนๆหน่อย เขาก็จะเริ่มเหี่ยวนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรารีบรดน้ำเขาก็จะฟื้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะหลังปลูกเราก็จะรดน้ำรดให้ชุ่มๆเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงกลางวันแดดจะแรงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะช่วงนี้ฝนก็จะตกเยอะรดเขาสักก่อนตอนปลูกนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยพอฝนตก ฝนก็จะช่วยบำรุงเขาไปในตัวนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการแยกปลูกผักหรือการปลูกผักไว้กินนะคะเพื่อลดต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะถ้าเพื่อนๆชอบผักอะไรก็ปลูกผักอันนั้นนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำหรือมีความคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะชอบกินอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นค่ะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับการปลูกผักไว้กินนะคะเราก็ไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะ กินผักที่เราปลูกดีที่สุดค่ะปลอดสารด้วยค่ะ